โอ้พี่แพง ข้าได้ยินข่าวลือถึงพระลอ ผู้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองสรวง ช่างรูปงามซะเหลือเกิน เพียงแค่ได้ยินชื่อ หัวใจน้องก็สะท้านซะเหลือเกินค่ะ
น้องเพื่อนเอ๋ย
เจ้ารู้หรือไม่ว่าพระลอคือศัตรูแห่งแผ่นดินเรา แต่ทว่าดวงใจพี่เองก็ไม่อาจปฏิเสธความปรารถนานี้ได้ แค่ได้เห็นเพียงสักครั้งหนึ่ง ถึงแม้ชีวิตจะสั้นนัก พี่เองก็จักไม่เสียใจ
เหตุใดดวงจิตนี้อาจไม่เงียบสงบ เสียงเรียกจากแดนศัตรูเหมือนแรงเวทมนตร์จะฉุดดึง แม้นมารดาและมเหสีจะห้ามปราม แต่หัวใจนี้กลับกลายเรียกร้องสู่เมืองสรวง
โอ้ พระลอจริงหรือ ช่างรูปหล่อซะเหลือเกิน คงเป็นชะตาฟ้าลิขิตให้เราได้มาพบเจอกันแน่เลย
แม้ท่านจะเป็นกษัตริย์แห่งศัตรู แต่หัวใจของพี่กลับสั่นไหวราวกับถูกเพื่อซึ่งได้รัก โอ้ สองพระราชธิดาแห่งเมืองสรวง ข้ารู้ดีว่าการมาที่นี่อาจหมายถึงความตาย แต่หากข้าไม่ได้พบพวกเจ้า ชีวิตข้าก็ไร้ค่าแล้ว
เอ๊ะ เสียงกลองนั่น ราวกับว่าความพินาศกำลังจะมาเยือน หากต้องตาย ข้าขอตายในอ้อมแขนแห่งความรัก ดีกว่าอยู่ชั่วนิรันดร์ห่างไกลซึ่งพระลอ
ดวงใจของเราจะผูกพันด้วยสัจจะ แม้เลือดหลั่งบนผืนดิน จะงอกงามเป็นพันธสัญญา ให้สองนครกลับมาเป็นไมตรีอีกครั้ง
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิม คิดถึงเจ้าอยู่ในใจ ยามรัตติกาลยังคืนและคลานเข้ามาคราใด
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย เสียงยองยอยศใครทั่วหล้า สองคือพี่หลับใหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ถามเพื่อ และนี่คือวรรคทองของลิลิตพระลอค่ะ ลิลิตพระลอ เป็นลิลิตโศกนาฏกรรมแห่งความรักที่ใช้ถ้อยคำในการแต่งที่ไพเราะงดงาม และเต็มไปด้วยสุนทรียศาสตร์ที่มีความหลากหลายทางด้านอารมณ์ หลากหลายทางด้านโวหาร และมีการบรรยายอารมณ์ความรู้สึกที่ชัดเจน โดยมีแก่นเรื่องรัก โศก หรือโศกนาฏกรรม ที่แอบแฝงไปด้วยสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ เรื่องความรัก และลิลิตพระลอไม่ปรากฏผู้แต่ง แต่เขียนถึงสงครามระหว่างอยุธยากับเชียงใหม่ ซึ่งมีหลักฐานอ้างอิงว่าแต่งขึ้นในสมัยพระนารายณ์มหาราช สำหรับวรรณคดีลิลิตพระลอ ที่ทางคณะผู้จัดทำได้ตั้งใจสรรสร้าง หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ขอบคุณค่ะ